ถ้าคุณเป็นมือใหม่อยากหากำไรด้วยการเทรดให้ได้วันละ 500-1,000 บาท แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์แบบมือใหม่ไม่รู้อะไรเลย วันนี้ผมมาบอกวิธีให้ครับ ดูคลิปนี้จบทำกำไรได้ทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ด trader กันอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ให้กับเพื่อนๆ ใครที่สนใจเริ่มต้นหาเงินจากการเทรดให้ได้วันละ 500-1,000 บาท เพื่อนๆที่ไม่เคยเทรดมาก่อน ไม่เคยสมัครมาก่อน ไม่รู้อะไรเลยก็สามารถทำตามได้ ผมก็จะมาสอนแบบจับมือทำสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเทรดได้ทั้งในคอมและในมือถือนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้จริงทำตามได้ง่าย และทำกำไรได้ด้วย จะช่วยเพิ่ม win rate และอัตราชนะให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทคนิคนี้ทำเงินกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับที่มีชื่อว่า iq option แอปตัวนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือคอมเมนต์แรกคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือนะครับเมื่อกดแล้วจะเด้งไปที่หน้านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆติดตั้งและสมัครให้เรียบร้อยนะครับการสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้อธิบายไว้ในคลิปนี้นะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ Gmail นะครับที่ใช้ได้จริงเป็นปัจจุบันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องล็อกอินเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับเพื่อนๆที่สมัครลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะเข้ามากับหน้าจอ iq option ประมาณนี้นะครับก็จะเจอกับกราฟเส้น เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไม่รู้ว่า iq option ทำเงินยังไง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับการทำเงินกับ iq option นะครับก็จะเป็นการคาดการณ์ว่าในอีก1นาทีข้างหน้ากราฟจะสูงขึ้นหรือต่ำลงที่ตรงไหนนะครับหากเพื่อนๆคาดการณ์ว่ากราฟจะสูงขึ้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มสีเขียวด้านขวามือ ถ้าคาดการณ์ว่ากราฟจะต่ำลงนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มสีแดง อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างคู่เงิน EUR USD นะครับก็จะมีเวลานับถอยหลัง และก็จะมีเส้นสีแดงนะครับเป็นจุดสิ้นสุดว่าเราจะชนะหรือแพ้กันใน 1 นาทีนะครับถ้าเราคาดการณ์ถูกนะครับว่ากราฟจะสูงขึ้นเราก็จะได้กำไร เวลาเทรดจริงนะครับให้เพื่อนๆมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนมองมาที่มุมซ้ายมือนะครับผมให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนสีเขียวสีแดงแบบนี้นะครับผมเมื่อเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น 1 นาทีปรับเป็น 1 นาทีแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเวลาเราซูมเข้าซูมออกกราฟจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อปรับแท่งเทียนให้เป็นสีเขียวสีแดงแบบนี้แล้วนะครับ และตั้งเป็น 1 นาทีแล้ว ก็ให้เพื่อนๆมาตั้งค่าเส้นนะครับ ผมที่ตัวชี้วัด ให้เพื่อนพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับว่า Zigzag นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เพื่อนๆเลือกสีนะครับ มาตรงสีและการแสดงผลตรงกลางนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเพื่อนๆเลยนะครับผมตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็กดนำไปใช้เส้นซิกแซกก็จะมาแบบนี้นะครับ วิธีใส่เงินลงทุนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมองไปที่มุมขวามือนะครับ เงินลงทุนขั้นต่ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1 เหรียญหรือ 1 ดอลลาร์ประมาณ 35 บาทไทยนั่นเองนะครับและตรงนี้จะมีบอกด้วยนะครับว่าช่วงเวลานี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับกำไรก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลาบางช่วงเวลาก็จะ 85% 84% 86% บางทีก็ 90% ขึ้นไปนะครับผมก็แล้วแต่ช่วงเวลาเลย วิธีใส่เงินลงทุนก็กดตรงนี้นะครับผมตัวนี้ใส่ไป 100 ดอลลาร์นะครับหากเราคาดการผิดนะครับ เราก็จะเสียเงินลงทุนทั้งหมด หรือขาดทุนนั่นเองนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนเข้าใจว่าการเทรดคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นนะครับก่อนการเทรดก็ให้เพื่อนๆควรศึกษาเรียนรู้เทคนิคที่จะนำไปใช้นะครับ ในการวิเคราะห์กราฟว่าจะสูงขึ้นหรือต่ำลงจากราคาปัจจุบัน ซึ่งเทคนิคนี้สามารถเทรดบนมือถือได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเทคนิคนำมาฝากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ดูแล้วทำตามได้ทันที ก็จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยเพิ่มอัตราชนะ เพิ่ม win rate หรือเพิ่มผลกำไรให้ได้มากขึ้นนั่นเอง สูตรและเทคนิคนี้ทำเงินกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนี้นะครับก็จะเป็นกำไรวันที่ 5 มีนาคมกำไรไป 25 ดอลลาร์หรือ 900 บาทนั่นเอง แล้วก็อันนี้กำไรวันที่ 6 มีนาคมนะครับกำไร 54 ดอลลาร์หรือ 1,944 บาท แล้วก็ของพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับกำไรวันที่ 8 มีนาคม 51 ดอลลาร์หรือ 1,836 บาทนั่นเอง เทคนิคนี้สามารถเทรดบนคอมและในมือถือได้ด้วยนะครับสำหรับในมือถือนะครับให้เพื่อนๆมองมาที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับผมแล้วก็เปิดใช้ตัวชี้นำกับทุกสินทรัพย์ แล้วก็ปรับแท่งเทียนเป็นกราฟ 1 นาทีนะครับผม แล้วก็ปิดการปรับมาตราส่วนอัตโนมัติ แล้วก็ตั้งค่าตัวชี้วัดนะครับ เลือกหรือพิมพ์ว่า Zigzag อันนี้ก็จะเป็นกำไรวันที่ 5 มีนาคมนะครับกำไรไป 25 ดอลลาร์นะครับผมหรือประมาณ 700 กว่าบาทนะครับผมก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นแนวต้านและวันนี้วันที่ 10 มีนาคมกำไร 24 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 848 บาทนะครับผมตามสูตรแนวรับแนวต้าน ด้านบนนะครับก็จะเป็นแนวต้านนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแนวรับนะครับ ตัวนี้ผมก็กดเบิ้ลไม้ไปนะครับผม 5 ดอลลาร์กดไปที่ 4 ไม้นะครับ ผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามสูตรนี้ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เส้นซิกแซกก็จะเหมือนกับฟันปลาหรือภูเขาเลยนะครับ ผมตัวนี้จากตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ เป็นค่ามาตรฐานนะครับ สีส้มกับสีฟ้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ผมตัวนี้กดลงที่ปุ่มสีแดงนะครับ อันนี้นะครับก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับ ตัวนี้ก็ win rate ดีนะครับ ผมตัวนี้ก็กำไรไป 17 ดอลลาร์นะครับ ผมตัวนี้นะครับผมก็ชนะนะครับ มีโอกาสทั้งชนะและแพ้นะครับ ไม่ 100% เนาะนะครับ ผมก็อยู่ที่การฝึกฝนของ เพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับวันที่ 19 มีนาคมนะครับผมก็ตามสูตรซิกแซกเหมือนเดิมแนวรับแนวต้านเหมือนเดิมนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็กดลงนะครับที่ปุ่มสีแดงนะครับที่21 ดอลลาร์เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ก็แพ้ไปมีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับก็ให้เราใจเย็นๆนะครับรอกราฟให้เหมาะสมนะครับผมค่อยเทรดนะครับผมก็มีหลายเทคนิคในช่องนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับผมอันนี้ก็ตีแนวรับนะครับแนวต้านนะครับผมด้านบนเป็นแนวต้านนะครับผมตรงนี้มี rejection ด้วยนะครับผมที่ยอดตรงนี้นะครับผมมีสัญญาณนะครับว่าจะลงนะครับผมก็กดลงที่ปุ่มสีแดงนะครับผมไป21 ดอลลาร์นะครับผมตรงนี้อันนี้ก็ซูมเข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่าสูตรซิกแซกนะครับผมก็จะเหมือนฟันปลา อันนี้ก็สวยงามนะครับได้กำไรไป35 ดอลลาร์นะครับผมและวันนี้ก็เป็นของวันที่20นะครับมีนาคมนะครับกำไรไป34 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็คิดเป็นเงินไทยเนาะนะครับตรงนี้นะครับในคอมนะครับก็จะอยู่ที่วินาทีที่00นะครับผมถ้ามือถือนะครับก็วินาทีที่30นะครับผมอยู่ที่มุมด้านล่างด้านขวาของจอนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นอีกวันที่21 มีนาคมนะครับกำไรไป15 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับผมก็คิดเป็นเงินไทยก็ 400-500 เลยทีเดียวนะครับผมตามสูตรนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฝากเงินนะครับให้เพื่อนๆมองมาที่ด้านบนมุมขวานะครับก็กดไปที่ปุ่มฝากเงินนะครับเขาจะส่งมาที่หน้านี้นะครับก็มีหลากหลายธนาคารเลยนะครับก็มีทั้งกสิกรไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงเทพนะครับผม UOB ก็มีนะครับผมก็สามารถเติมได้ทั้งแบบ Internet Banking แล้วก็แบบ QR Code นะครับสำหรับผมก็แนะนำเป็นกสิกรนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับในการฝากครั้งแรกนะครับผมเขาจะให้เราเลือกสกุลเงินนะครับเลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับแนะนำเป็นเงินบาทหรือเงิน US ดอลลาร์ก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมก็แนะนำเป็น US ดอลลาร์ก็แล้วกันนะครับก็ให้เพื่อนๆกดถัดไปนะครับผมก็จะมีให้เลือกนะครับผม10ดอลลาร์30ดอลลาร์100ดอลลาร์250ดอลลาร์นะครับผมถึง500ดอลลาร์หรือเราจะพิมพ์เอาเองก็ได้นะครับผมเป็น 1,000 ดอลลาร์แบบนี้นะครับผมก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดยอมรับนะครับผมแล้วก็ทำการชำระเงินนะครับผมการฝากก็จะเป็นแบบ instant นะครับผม
โอเคครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเทคนิคZigzagบวกแนวรับแนวต้าน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับในการเทรดจริงนะครับอาจจะต้องใช้เวลารอออเดอร์นานหน่อย บางวันอาจจะเข้าออเดอร์เพียงไม่กี่วินาที บางวันอาจจะต้องรอเป็นชั่วโมง ก็ให้เพื่อนๆใจเย็นนะครับให้เพื่อนๆรอกราฟ IQ Option นะครับเขาก็จะมีเงิน demo เงินฝึกหัด เงินทดลองให้ 10,000 ดอลลาร์ เก่งแล้วชำนาญแล้วค่อยเติมเงินจริงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะทำกำไรกับ IQ Option แอปนี้จะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือคอมเมนต์แรกคอมเมนต์ปักหมุดนะครับแนะนำให้เพื่อนๆใช้อีเมลในการสมัครนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีเด็ด trader ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดมีความสงสัยหรืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ มีเทคนิคอื่นๆในช่องด้วย ก็เข้าไปดูเทคนิคอื่นๆกันได้นะครับ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรดทำกำไรได้ทุกคนนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดๆไป สวัสดีครับ